สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวเช่นเคยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานั่นเองค่ะ ก็คือแจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ วันนี้มาเริ่มกันเลยนะคะที่ ราคาน้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ ยี่สิบหก ก็คือวันนี้นะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งปรับเพิ่มมาจากเมื่อวาน สอง สตางค์ค่ะ และก็ยางแผ่นรมยางแผ่นแผ่นดิบนะคะ ขออภัยด้วยยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง หกสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวาน แปดสิบสี่ สตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลางวันนี้ หกสิบแปดบาทหกสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวาน หนึ่งบาทแปดสิบเจ็ด สตางค์ค่ะ และสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคากลางอยู่ที่ ห้าสิบบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งก็ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี้ หกสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และนี่ก็คือราคากลางยางพารานะคะสำหรับชาวสวนยางพาราทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลา การยางแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ